แต่จริงแล้วอยากให้เขามาดื่มน้ำก่อนนะครับเราจัดไว้ให้แล้วนะครับ แล้วค่อยกลับ เจ็ดกิโลเอากำไรนิดหนึ่งครับโรงเรียนครับ ขอบคุณครับ
ค่าน้ำค่าน้ำ
เอากำไรนิดนึงเอากำไรนิดนึงอีกเอาวงเล็กวงเล็กไอ้พวกวงเล็กมาทางนี้วงเล็กอ่ะ
วงเล็กน้ำรอง
มาวงเล็กมาดิ ประชาชนกลุ่มใหญ่อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวพวกนี้ทิ้งไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวมันน้อยใจเดี๋ยวมันเลิก
ครับ
เอาวงเล็กมาดิวงเล็กมาดิเร็ว ใครนำใครนำวงใหญ่ใครนำ ใครวงใหญ่ใครนำเนี่ยใครวงใหญ่ วุฒวุฒ วุฒใครนำวงใหญ่เนี่ยวงใหญ่
ไปไปไปอย่างพี่ดัง
ไม่ไปเหรอ
ครับ ไปไปวงใหญ่ครับ
ปุ้มพอดีเลยพวกแข็งๆอ่ะกลุ่มปุ้มอ่ะ
อ๋อได้ครับ ได้ครับ จะให้ผมถ่ายรูปลองไหม
ไม่ได้ไม่จำเป็นไม่จำเป็นถ่ายใครก็ได้
ครับ
เอาชมรมเรา
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องถึงห้าสิบนะ
ครับ
เฮ้ยศูนย์น่ะที่ว่าวงวงเล็กอะมานี่
ครับ
เอาสระเอาสระแกครับ
ครับ
ถึงไหน แหวน ถึงไหน
ถ้าถ้าเราจะกลับโรงเรียนใช่ไหมครับ
วงวงเล็กอยู่ด้านนู้นนะครับ วงใหญ่อยู่ทางนี้
หัวลากไปโน่นโน่น
คนลากอ่ะ
วงใหญ่มานี่เร็ว
ให้กลุ่มนี้เป็นหัวลาก
ฮะ
ให้พี่ปุ้มมันหัวลากเลย
โอ้โหปวดใจเลย วงเล็กเอ้ยวงใหญ่มาเร็ว เร็วเร็ว
ไปพี่พี่ตามเรานะ
อ้าวน้องมีนมาไงอ่ะ
เดินมา
ให้เรากลุ่มใหญ่เลย
โอ้โหวิ่งมา
วิ่งมา
วิ่งมาทำไม
สุดยอด
วิ่งมาแล้วก็จะวิ่งกลับไปแล้วกัน
เร็วเร็ว
แล้วส่ง